สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับ ก็วันนี้ผมออกมาข้างนอกนะครับ วันนี้จะพาไปที่ที่หนึ่งที่แบบว่าผมเองอ่ะเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ แต่ผมบอกเลยผมไม่เคยเข้า ผมแค่แบบผ่านเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
ที่ผมจะพามาดูนะครับก็คือหอพระนารายณ์นะครับ จะตั้งอยู่บนถนนลาดดำเนินนะครับ ด้านตรงข้ามของหอพระนารายณ์เนี่ยจะมีหอพระอิศวรด้วย แต่เดี๋ยวผมจะพาดูที่หอพระนารายณ์ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เข้าไปดูกันครับ ด้านในนะครับของหอพระนารายณ์นะครับ ก็จะมีเทวรูปพระนารายณ์ประดิษฐานอยู่นะครับ ซึ่งอาคารของพระนารายณ์เนี่ยเป็นการสร้างใหม่นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทราบได้แล้วว่าแต่ก่อนมีรูปทรงยังไงนะครับ แต่สิ่งที่พบภายในหอพระนารายณ์ในสมัยก่อนนะครับ ก็คือจะมีเทวรูปพระนารายณ์นะครับ สลักจากหินทรายสีเทาทรงหมวกนะครับ เหมือนตามภาพที่เห็นตอนนี้เลยนะครับ มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด นะครับ นับเป็นเทวรูปเก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันได้เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ นครศรีธรรมราชนะครับ ในส่วนของโบราณวัตถุที่ตั้งอยู่ในหอพระนารายณ์ในขณะนี้นะครับ คือเทวรูปพระนารายณ์จำลองจากองค์จริงนะครับ ที่พบในแหล่งโบราณสถานแถบอำเภอศรีชนครับ ส่วนใครที่ต้องการมาสักการะบูชานะครับ ก็จะเปิดทุกวันนะครับ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ใครมาไม่ถูกก็พิมพ์ search ใน Google Map ได้เลยว่าหอพระนารายณ์นะครับผม
ครับผมก็ที่แรกนะที่ผมพามาคือหอพระนารายณ์นะก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านเลยผมเนี่ยผ่านมาตลอดนะครับ ก็ไม่เคยเข้าเนี่ย วันนี้ได้เข้าแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงประวัติของหอพระนารายณ์นะครับ แล้วเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามนะครับ จะมีเป็นหอพระอิศวรนะเดี๋ยวผมจะพาข้ามไปดูแล้วกันนะครับ ว่าด้านในจะมีอะไรบ้างแล้วประวัติความเป็นมาจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ หอพระอิศวรจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ กับหอพระนารายณ์นะครับ คือมาที่เดียวได้เที่ยวทั้งสองที่เลยนะครับผมไปพาข้ามถนนไปรถไม่เยอะสบายอ๋ออันนี้ครับจะมีโบสถ์พราหมณ์อยู่ข้างๆก็มีหอพระอิศวรนะครับลองไปดูดีกว่าว่าด้านในจะมีอะไรบ้าง
เหอพระอิศวรนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินเช่นกันนะครับ เป็นโบราณสถานของศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกายนะครับ จะมีข้อปฏิบัติในการเข้าบูชานะครับ แจ้งให้ทราบ และด้านในนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงค์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระอิศวรและฐานโยนีด้วยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยคือศิวลึงค์นะครับ โอ้ขนาดใหญ่มากๆนะครับ ตั้งอยู่สำหรับใครอยากบูชาก็สามารถมาได้เลยนะครับ แล้วก็รอบๆนะครับ จะมีเทวรูปสำริดนะครับ อีกหลายองค์นะครับ เช่นเทวรูปศิวะนาคราชนะครับ พระอุมา พระพิฆเนศนะครับ และเทวรูปต่างๆมากมายนะครับ สำหรับใครที่นับถือบูชา ผมแนะนำให้มาสักการะที่นี่ได้เลยครับผม ในส่วนของหอพระอิศวรแห่งนี้นะครับ กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ก็ได้นำเทวรูปต่างๆนะครับ ที่เป็นองค์จริงนะครับ ไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ นครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนเทวรูปสำริดในหอพระอิศวรที่เห็นในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นของจำลองนะครับ และในวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีนะครับ บริเวณหอพระอิศวรยังใช้เป็นสถานที่จัดแสดงกิจกรรมด้วยนะครับ แสงสีเสียงนะครับ เต็มที่เลย แล้วก็มีโล้ชิงช้าด้วยนะครับ และพิธีแห่นางดานของงานสงกรานต์เมืองนครอีกด้วยนะครับ สำหรับใครยังไม่เคยมาชมนะครับ สงกรานต์ปีหน้าผมบอกเลยว่าแนะนำนะครับ จะมีขบวนแห่ที่แบบสวยงามมากๆครับ และด้านหน้านะครับ จะมีเสาชิงช้านะครับ ที่เคยใช้ในพิธียำประวายและตีประวายของศาสนาพราหมณ์นะครับ ถูกยกเลิกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยจำลองมาจากเสาชิงช้าจริงนะครับ ในกรุงเทพมหานครที่เราเคยเห็นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเสาชิงช้ากันนะครับ
นี่ก็จะเป็นบริเวณนะครับ หอพระอิศวรนะครับ ฝั่งนู้นก็คือหอพระนารายณ์นะ ที่เราข้ามมา อาจจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ นี่นะครับ ชิ้นส่วนแผ่นหินนะครับ สันนิษฐานว่าใช้ในพิธีกรรมความเชื่อเนื่องในศาสนาพราหมณ์และฮินดู ผมก็ไม่ทราบว่าเขาไว้ใช้ทำพิธีอะไรยังไงนะ ผมยังไหว้ไม่เป็นเลย เอาจริงๆ เหมือนที่บอกอะ โบสถ์พราหมณ์นะครับ โบสถ์พราหมณ์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า ด้านในจะมีอะไรยังไงบ้างก็น่าจะเป็นสถานที่ไว้ใช้ปฏิบัตินะครับ อ๋อ ด้านในก็จะมีศิวลึงค์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นบทอัญเชิญพระอิศวรนะครับ อยู่ตรงนี้ ด้านในก็นะครับ จะมีเป็นศิวลึงค์อยู่ด้านใน ตอนนี้เขาล็อกนะ นะครับ ก็ตามที่บอกครับศิวลึงค์จริงตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งนะ นี่นะครับ เป็นเสาชิงช้านะ อ่า เห็นไหมครับ ก็เหมือนที่กรุงเทพนะครับที่เราเคยเห็นนะ แต่อันนี้คือจำลองมาเล็กกว่า จะอยู่ข้างหน้าหอเลยครับผม นี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่างานอะไรเหมือนกัน เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับหอพระอิศวรนะ ผมเห็นรถมันเยอะเลยว่าจะเดินเล่นมาดูหน่อยว่าเขามีงานอะไรกันหรือเปล่านะ เห็นรถตู้เต็มเลยอ่ะ ไม่รู้มีงานอะไรกัน อ๋อ โรงเรียนอนุบาลวัดเสมาเมือง อ๋อ เป็นโรงเรียนอนุบาลเหรอนี่ อ๋อ เป็นวัดเสมาเมืองนะครับ ผมไม่เคยเข้าเลย อ๋อ ก็มีขายของนะ อ๋อ ก็มีขายของนะครับ อยู่ด้านใน ก็ไม่น่า ไม่รู้มีงานอะไรหรือเปล่า เข้าไปดูพระดีกว่า เราเข้าไปไหว้พระก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ ด้านในนะครับ ก็จะมีพระนะครับ อ๋อ ก็จะมีเป็น อ่า รูปปั้นนะครับ ของ พ่อท่านคล้ายนะครับ วาจาสิทธิ์นะ อ๋อ แล้วก็โรงเรียนนี่เสียงเจี๊ยวจ้าวเลย ผมเพิ่งรู้นะว่ามีโรงเรียนอยู่ตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ก็เป็นบริเวณนะครับ ป้อมแล้วก็กำแพงเมืองโบราณนะครับ ที่ครั้งที่แล้วมาดูนะ เดี๋ยวเราค่อยเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ มาดูป้อมตรงนี้ก่อน เหมือนที่เคยเล่าประวัติไปในตอนคลิปสงกรานต์นะครับ ก็คือบริเวณนี้จะเป็นสวนสาธารณะศรีธรรมโศกนะครับ อ่า แต่ก่อนก็เคยจะเป็นทั้งป้อมมาก่อนนะครับ จะมีกำแพงเมืองเก่าๆนะครับ ในบริเวณนี้ถ้าเรามองดูดีๆนะครับ จะเจอกำแพงเมืองเก่าๆ แล้วก็เคยเป็นเรือนจำมาก่อนนะครับ ตอนนี้ได้ย้ายเรือนจำไปแล้วนะ เนี่ยก็จะเป็นซากป้อมที่ยังเหลืออยู่ นี่ครับ ตอนนี้ก็จากเรือนจำก็ดัดแปลงเป็นสวนสาธารณะศรีธรรมโศกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป เดินดูกำแพงเก่าฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราพาข้ามถนนก่อนนะ ไปครับ ที่นี่ดีอย่างนึงครับ รถไม่เยอะ ข้ามถนนสบายเลย นี่ครับ บริเวณกำแพงเมืองเก่า เราเดินเข้าไปเลยดีกว่านะครับ ยาวมากนะครับ อันนี้เป็นป้อมปราการนะครับ กำแพงโบราณนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
กำแพงเมืองเก่านะครับ มีหลักฐานมาจากตำนานเมืองนครนะครับ ว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าศรีธรรมโศกนะครับ เป็นกำแพงดินมีคูล้อมรอบนะครับผมใช้ป้องกันศัตรูที่จะเข้ามารุกรานนะครับ แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีความสวยงามแอบแฝงอีกด้วยนะครับ เพราะว่ากำแพงเนี้ยสร้างโดยช่างวิศวกรและสถาปนิกของชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาในเมืองไทยในขณะนั้นนะครับ
ดูจากมุมนี้ก็สวยดีนะครับ ดูแบบว่า ยังคงความความขลังอยู่ ยังดูเป็นเมืองเก่าที่มีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็กำแพงเมืองจะมีเยอะนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ ก็จะมีรอบๆเลยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเป็นป้อมที่คอยป้องกันศัตรูเวลามาบุกนะครับ ถ้าเราดูฝั่งนู้นก็จะมีกำแพงอยู่นะครับ อ่า ลองคิดฟิลดูนะครับ ผมว่าเฮ้ย ทหารข้าศึกบุกเว้ย เราวิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับ เช็คเช็คโอ้โหไหนดูดิ แล้วเราน่าจะต้อง <laughs> ดูผ่านช่องนี้หรือเปล่า แต่บังเอิญผมไม่ไม่ถึงนะ <laughs> แสดงว่าคนสมัยก่อนตัวสูงไหม ไม่รู้เหมือนกัน หรือเขาอาจจะมีที่ยืนเพิ่มขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ ส่องได้หรือเปล่า หรือเขาอาจจะไม่ใช่ที่ส่องก็ได้นะ อาจจะเป็นทำเป็นทรงกำแพงเฉยๆ แต่ว่ามันมีร่องอย่างนี้ผมว่า น่าจะเอาปืนใหญ่วางหรืออะไรได้อยู่นะ ตามร่องนะ แล้วก็ยิงไป นี่ครับ บริเวณด้านบนไป เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อดีกว่า
กำแพงเมืองแห่งนี้นะครับ ได้รับการบูรณะรักษาอย่างดีนะครับ เพื่อที่จะคงรูปแบบไว้ให้เหมือนสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองครับ ซึ่งกำแพงแห่งนี้จะตั้งอยู่ขนานนะครับ ไปกับคูเมืองเลย ตั้งแต่ป้อมประตูชัยเหนือไปจนถึงทางตะวันออกยาวประมาณร้อยเมตรเลยครับผม กำแพงเมืองที่เราเห็นนะครับ ก็คือการสร้างกำแพงเมืองตามแบบของชาโตนะครับ ซึ่งเป็นของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่ ความรุ่งเรืองและประวัติศาสตร์อันยาวนานของจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ หรือชอบโบราณสถานเนี่ย ผมว่าไม่ควรพลาดเลยครับ ถ้ามานครต้องมาเช็คอินที่นี่นะครับ ห้ามพลาดเลย
ดูแล้วก็คนสมัยก่อนนี่เขามีศิลปะนะครับในการสร้างนะ ถ้าแบบถ้าเป็นผมไปสร้างสมัยก่อนผมคงสร้างแบบเหลี่ยมๆเอาอิฐเอาหินวางโง่ๆต่อๆกันอะไรเงี้ย แต่นี่เขายังแบบว่าสร้างแล้วก็แบบมีทรงนะครับ คือศิลปะสมัยก่อนนะครับ ที่สืบทอดกันมาจนเราได้เห็นทุกวันนี้ผมว่ามันสุดยอดนะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรืออะไรต่างๆในสมัยก่อนภาพวาดอะไรผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสมัยก่อนนี่แม่งแบบ เขาทำมันโคตรอลังการเลยนะ แบบโหทุกอย่างแบบอลังการเว่อร์ๆอะต่างกับสมัยนี้นะครับ ไม่ค่อยได้มีอะไรที่แบบรู้สึกว่าแบบ มันโดดเด่นขึ้นมา มันก็เหมือนปกติอะครับ แต่ว่าสมัยก่อนพวกแบบเกี่ยวกับพวกศิลปะอะไรเงี้ยแบบโอ้โหผมว่าแม่งสุดจริงๆอะ แนวความคิดเขาสร้างสรรค์มากนะคนสมัยก่อนทุกอย่างเลย ตรงนี้เป็นบริเวณศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ตรงนี้ผมเคยถ่ายให้ดูกันไปแล้วเนาะก็ยังไงไปตามดูได้นะครับในคลิปเก่าๆนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ ที่ใครมานครศรีก็ต้องแวะมาไหว้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาอีกที่หนึ่งไม่รู้เข้าได้หรือเปล่าเนี่ยเรียกว่าหอพระสูงนะครับ ทางไหนไม่รู้นะครับอ๋อเข้าทางนี้นะครับหอพระสูง นะครับ ก็จะอยู่ติดกับทททนครเลยนะครับ อ่าข้างๆก็จะมี เป็นพวก ภาพวาดตามกำแพงนะครับ เราไปดูดีกว่านะผมอยู่มาผมก็ไม่เคยเข้านะผ่านตลอดนะครับ ไอ้วันเนี้ยที่ผมพาไปดูมา ผมไม่เคยเข้าสักที่เลยนะ เข้าไปพร้อมกันเลยวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หอพระสูงแล้วนะครับ แต่ก่อนนั้นผมจะบอกเพื่อนๆเลยว่า วันเนี้ยที่ผมพาเพื่อนๆไปอ่ะ ผมก็ไม่เคยไปมาก่อนเลยนะ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ได้ไปดูอะไรใกล้ๆแบบเนี้ย เพราะปกติเนี่ยผมก็ไม่ได้อยู่นี่นะ คือแบบเคยมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าไม่ได้อยู่นี่ตลอดขนาดที่แบบว่าจะเดินเข้าไปแบบดูอะไรแบบนั้นนะครับ มา มาอยู่นี่สักพักก็ไม่ได้เข้าไปนะ ขับผ่านอย่างเดียวไหว้บ้างไหว้ข้างนอกอะไรเงี้ยครับผ่านๆเดี๋ยวนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าในหอพระสูงจะมีอะไรบ้าง และประวัติความเป็นมาจะเป็นยังไงไป
หอพระสูงเป็นปูชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ที่เรียกว่าหอพระสูงเพราะว่าเรียกตามลักษณะของการก่อสร้างของพระวิหารนะครับ ซึ่งจะสร้างบนเนินดินที่สูงกว่าพื้นปกติถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตรนะครับ ไม่ปรากฏหลักฐานแสดงประวัติอย่างแท้จริงว่าสร้างมาตั้งแต่ช่วงไหนนะครับ แต่ว่าดูจากสถาปัตยกรรมแล้วจิตรกรรมฝาผนังก็คือสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นเองครับผมภายในพระวิหารนะครับ จะประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นแกนดินเหนียว สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หรือในสมัยอยุธยาตอนปลายนั่นเองครับผม ที่แห่งนี้ก็จะมีเรื่องเล่าของชาวบ้านที่เล่าต่อกันมานะครับ ว่าได้ทำการขุดดินจากบริเวณคลองหน้าเมืองมาถมเป็นเนินขนาดใหญ่นะครับ เพื่อใช้ตั้งปืนใหญ่ในการสกัดกั้นทัพพม่าในคราวที่ได้มีการยกทัพใหญ่ลงมาตีที่หัวเมืองหน้านะครับ ของภาคใต้นั่นเองครับ ตรงนี้เลยกลายเป็นสนามรบนะครับ และตั้งทัพตามกลยุทธ์ในการจัดทัพออกศึกเพื่อต่อสู้ประจันบานกับผู้ที่มาบุกรุกนะครับผมต่อมาได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่บูชาสักการะของชาวนครครับ
นี่ครับก็ต้นยูคาลิปตัสนะครับวันนี้อากาศร้อนนะผมเจอต้นนี้นะตอนเด็กๆอ่ะ ผมก็จะชอบเด็ดใบมันมาครับเนี่ยแล้วก็มาขยี้นิดนึงแล้วก็ดม มันก็จะมีกลิ่นหอมแบบสดชื่นนะครับเอาไว้ดมเล่นๆระหว่างทาง <laughs> ในการเดินทางของเรานะครับเวลาเข้าป่าหรืออะไรก็ตามเจอต้นนี้นะครับ เด็ดมาแล้วก็ขยี้ดม หอมเพลินเลยคล้ายๆยาดมนะครับยาดมรสมิ้นท์ นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าต่อไปผมจะไปที่ไหนกันต่อ ตอนนี้ผมกลับห้องมาแล้วนะครับสู้ความร้อนช่วงนี้ไม่ไหวจริงๆขนาดผมนี่ลุยแดดนะแต่ว่าแบบ ถ้าแดดในเมืองนี่ไม่ไหวอะแต่ถ้าแบบเออลุยแดดในธรรมชาตินี่สู้นะ <laughs> ก็กลับมาแล้วครับก็วันนี้ก็พาไปชมนะครับสถานที่ที่มีเรื่องราวนะครับของประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครศรีนะครับผม ก็เป็นสถานที่แบบย่อยๆแล้วกันครับที่เที่ยวในเมืองได้นะครับพวกวัดพระธาตุอะไรเงี้ยเราเคยพากันไปมาแล้ว นะครับ ก็วันนี้ก็เลยแบบไปเจาะที่ที่แบบมันเล็กๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียงครับเผื่อใครแบบ มาพักในเมืองก็จะได้มีสถานที่ที่แบบเออไว้เที่ยวได้อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าจะธรรมชาติก็ต้องออกไปไกลกว่านี้นิดนึงนะครับก็ในเมืองก็จะมีประมาณนี้แหละครับหลักๆง่ายๆครับตอนแรกผมจะพาไปอีกที่หนึ่งแต่ว่าบังเอิญวันนี้เขาปิดนะครับก็เลยไม่ได้ไปก็เลยกลับมาห้องก่อนเพราะว่าร้อนไม่ไหวแล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปไหนนะครับจะได้ออกไปลุยทะเลน้ำตกหรือว่าภูเขาก็ติดตาม เจอกันครับทรงโจรโซนนครวันนี้ไปอาบน้ำแล้วไม่ไหวร้อนจัด